วนของร่างกายมันรวมกันไม่ได้แต่เราจะรวมใจนะรวมใจเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยมันก็จะต้องมีหลักธรรมนะมีหลักธรรม นะวันนี้เลยขอเสนอหลักธรรมที่ทำให้ระลึกถึงกันแล้วก็อยู่กันด้วยความรักอันนั้นชื่อว่าสารานียธรรมนะครับหลักธรรมนี้ชื่อว่าสารานียธรรม อยากให้ทุกคู่นะครับอยู่กันด้วยความรักนะไม่ไปทำร้ายไม่ไป ฆ่าไม่เป็น หั่นออกมาเป็นชิ้นให้เอาความโกรธความแค้นเนี้ยทิ้งไปนะครับ ความโกรธความแค้นเนี้ย ให้มัน อภัยต่อกันนะครับผมเพราะว่าถ้าเราคิดว่า เขาไม่รักเราเราจะไปฆ่าจะไปแทงจะไปหั่นเป็นชิ้นๆเนี้ยแสดงว่านั่นไม่ใช่ความรักนะครับมันเป็นความเห็นแก่ตัว นะเพราะว่าเรามองเข้ามาที่ตัวเองมันเป็นอัตตาแต่ให้ความรักนั้นมันมองออกไปข้างนอกนะเป็นความเสียสละประการที่หนึ่งนะครับ ในการที่จะอยู่กันด้วยความรักก็คือหนึ่งเมตตามโนกรรม นะมโนก็คือคิดเมตตาเขานะครับนะเขา ไม่อยากจะอยู่กับเราก็เมตตาเขา เขาอยู่กับเราอาจจะมีความทุกข์นะเขาอยู่กับเรานี่เขามีความทุกข์นะเราอาจจะ เจ้าอารมณ์หึงหวง นะครับเห็นแก่ตัว <laughs> นะเขาก็มีความทุกข์นะเพราะฉะนั้นเราเมตตาเขาเมื่อเราปรับเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ ให้เขาไปเถอะครับ ให้เขาไปให้เขามีความสุขเพราะว่าเรารักเขา เราก็ต้องให้เขาไป แต่ถ้าเราดึงเขาไว้นะไปไหนไม่ได้ถ้ามึงจะไปมีคนอื่นกูจะฆ่ามึง แบบนี้แสดงว่าไม่ใช่ความรักแล้วมันเป็นความเห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจนะครับผม ประการที่สองเมตตาวจีกรรม ก็คือพูดเพราะๆนะครับมีจิตเมตตาแล้วก็พูดกันเพราะน้องจ้าน้องจ๋าพี่ครับพี่ขานะครับอย่าใช้คำพูดที่เป็นผรุสวาจาเป็นคำหยาบนะเป็นคำที่พ่นใส่กันแบบนี้มันก็ไม่มีความเสน่หานะครับคำพูดเนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึกที่อยู่ในใจถึงบางพูดพูดดีเป็นศีรษะมีคนรักรสถ้อยอร่อยจิตหากพูดชั่วตัวตายทำลายมิตรจะถูกผิดในมนุษย์เพราะพูดจาอันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซากแต่ลมปากหวานหูมิรู้หายถึงเจ็บอื่นหมื่นแสนจะแคลนคลายเจ็บจนตายก็เพราะเหน็บให้เจ็บใจนะครับยิ่งเราเป็นแฟนกันรักกันมานานเนี่ยอะไรที่เป็นปมด้อยของเขาอะไรที่เขาไม่ชอบก็อย่าไปพูด อย่าไปพูดนะครับไม่รู้ไม่เห็นพูดแต่สิ่งที่ดีๆนะครับคุยกันเพราะๆนะคุยกันเพราะๆที่รักนะที่รักนะน้องอะไรพี่ นะครับคุยกันดีๆครับเมตตากายกรรมครับข้อที่3ก็คือเวลาทำก็ทำด้วยเมตตานะครับไม่ใช่ เอาจานข้าวมาวางโครม <laughs> นะครับ เวลาจะปิดประตูปั้งโอ้มันไม่มีเมตตาเลยนะครับไอ้นี้มันก็อยู่กันไม่ได้หรอกครับนะต้องทำด้วยเมตตานะครับนะเอามาวาง พี่น้ำเย็นๆสักแก้วนะครับพี่เวลา ข้ามถนนเนี่ยนะก็จูงมือกันรถมันเยอะนะเราก็จูงมือแสดงถึงความเอื้ออาทรนะกางร่มให้เวลาฝนตกๆเนี้ยกางร่มไม่ใช่กางเอาคนเดียวนะครับปล่อยให้ แฟนนี้เปียกอยู่ <laughs> ก็กางร่มให้นะถึงบ้านนะเอาใจบ้างนะผู้หญิงเนี่ยเขาชอบเอาใจนะครับถ้าสามีสุดที่รักเอาใจนี่โห จะมีความสุขมากนะครับไม่ใช่หวังที่จะมีอะไรอยู่อย่างเดียวผู้ชายนะครับผู้ชายบอกว่าเวลาหื่นขึ้นมาก็ เอาอย่างเดียวแบบนี้ผู้หญิงเขาก็ไม่ได้ต้องการปรารถนาแบบนั้นนะครับนะผู้หญิงก็เหมือนกันครับนะก็เอาใจ สามีอะไรแบบนี้นะครับนะ พี่คะนะ เมื่อยไหมน้องนวดให้บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่นวดให้น้องก่อนนะครับอันเนี้ยก็คือทำกันนะน้อง น้องไม่ต้องล้างเดี๋ยวพี่ล้างเองนะจาน <laughs> ก็คือเมตตากายกรรมนะครับมีความเมตตาแล้วก็ทำในสิ่งที่ช่วยเหลือกันนะครับ ที่สี่ครับสาธารณโภคีอันนี้ก็คือเอื้อเฟื้อไม่เอารัดเอาเปรียบไม่เห็นแก่ตัวแต่จริงๆแล้วศัพท์นี้ในความหมายก็คือช่วยเหลือส่วนรวมนะครับครอบครัวเราเนี้ยเราก็ไม่ใช่เห็นแก่ตัวเห็นแก่สามีภรรยานะเราอยู่ในบ้านในชุมชนนะเขามีทำบุญหมู่บ้านทำบุญหมู่บ้านนะภรรยาก็ใส่ชุดไทย สามีก็ใส่ชุดหนุ่มดอยเต่า <laughs> ไปร่วมนะไปร่วมงานปีใหม่งานทำบุญนะครับของหมู่บ้านของชุมชนเนี่ยเขาเรียกว่าสาธารณโภคีนะครับก็จะทำให้เกิดกิจกรรมนะมีความสุขในชุมชนเขาก็ ยกย่องเราก็รู้สึกอิ่มใจเป็นบุญนะเป็นบุญข้อที่5ครับ ศีลสามัญญตาคือมีศีลเสมอกัน นะครับเสมอกันถ้ามีศีลห้าก็ศีลห้าเสมอกันแต่ถ้าไม่มีศีลก็ไม่มีเสมอกันนี้มันก็อยู่กันได้นะครับอยู่กันได้ มันมีนิทานเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเคยเล่าให้เด็กที่เรียนนิติศาสตร์ก็คือมีขโมยผู้ชายเขาเป็นขโมย ขโมยมือเบามากเลยนะครับก็คือล้วงกระเป๋าเนี่ยโหมือเบาเหยื่อนี่ไม่รู้ตัวเลยเขาฝึกโดยการหยิบนะเอามือเนี้ยจับก้อนบุหรี่ขี้บุหรี่เนี่ยมันไม่แตกเลยนะครับ วันหนึ่งเขาไปปฏิบัติงาน ไปล้วงกระเป๋าบนรถเมล์ครับไปล้วงกระเป๋าของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับล้วงลงไปเนี่ยโหดึงขึ้นมาจากกระเป๋าสะพายเกือบได้แล้วนะครับเพราะว่าเขาไม่เคยพลาดล้วงกระเป๋าสตางค์ที่อยู่ในกระเป๋าสะพายของผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่ายังไม่ พ้นกระเป๋าเลยครับผู้หญิงคนนี้รู้สึกตัวนะเอามือตบปุ๊บคว้าได้เลย นะครับในที่สุดงานพลาดเป็นครั้งแรก แล้วก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้นะครับ ที่เขาไปล้วงกระเป๋าเนี้ยเธอก็เป็นนักล้วงกระเป๋าเหมือนกัน <laughs> ก็คือเธอก็รู้กลยุทธ์กลวิธีมือเบาเหมือนกันอ้าวมันพวกเดียวกันนี่หว่า ก็เลยแต่งงานกัน <laughs> เพราะว่าศีลเสมอกันเนี่ยนะศีลเสมอกันก็คือไม่มีศีลเลยนะครับนะเป็นพวกมิจฉาชีพเนี่ยนะคนเราถ้าเป็นผัวแก้วเมียแก้วหมายถึงพอตอนเย็นผัวก็หนึ่งแก้วนะครับเมียก็ หนึ่งแก้วเหมือนกันนะครับคือแก้วเหล้านะครับแก้วเหล้าแบบนี้ก็อยู่กันได้ครับผัวแก้วเมียแก้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมก็คือพอเป็นคนล้วงกระเป๋าเหมือนกันเขาก็อยู่กันแต่งงานกัน พอแต่งงานเนี้ยต่อมาไม่นานนะฝ่ายผู้หญิงก็ตั้งครรภ์ นะก็คลอดครับไปคลอด พอคลอดนี้ลูกชายของเขานี้ นะออกมานะจาก ท้องแม่นะครับพยาบาลทำคลอดนี้เอาเด็กออกมานี่เด็กกำมือแน่นเลยนะครับ มือนี้กำมาแน่นเลยนะพ่อก็เลยแอบไปแกะดูว่าเอ๊ะทำไมลูกเรากำมือแน่น ที่ไหนได้ครับในมือของเด็กเนี้ย เป็นแหวนทำคลอดเป็นแหวนของพยาบาลที่ทำคลอดนะแหวนของพยาบาลที่ทำคลอดนี่ครับมันติดมือลูกชายเขามาแสดงว่าเชื้อพ่อมันแรงมากนะครับนะพ่อเป็น สุดยอดนักล้วงกระเป๋าแม่ก็เป็นสุดยอดเหมือนกันลูกเนี้ยสองแรงบวกกันนะครับคลอดออกมาเนี้ยคว้าแหวนทำคลอดของพยาบาลมาด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องนิทานเป็นโจ๊กนะครับขำขันนะครับผมโอเคนะครับข้อที่6นี้ก็คือทิฏฐิสามัญญตา ก็คือมีความคิดความเห็นเหมือนกันนะชอบสีแดงนะสีแดง ไม่ได้บอกว่านปชนะครับ <laughs> ก็แดงเหมือนกันชอบสีเหลืองก็เหลืองเหมือนกัน นะครับหรือว่า ความเห็นนะลิเวอร์พูล <laughs> ก็ลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือถ้ามีความคิดความเห็นเนี้ยตรงกันก็จะไม่เถียงกันนะครับ บางที ในบ้านนี้เหมือนกีฬาสีนะครับพ่อสีแดงแม่สีเหลืองนะลูกสีน้ำเงินนะครับทะเลาะกันนะครับแต่ถ้าสีเดียวกันนะครับสีแดงก็แดงเหมือนกันนะสีเหลืองก็เหลืองเหมือนกันเนี่ยมันก็จะไปพร้อมๆกันได้นะครับเวลาจะไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยหรือไปไหนมันก็ไปด้วยกันไม่ต้องแยกกันแล้วก็ไม่ต้องทะเลาะกันอันนี้หมายถึงว่าความเห็นเนี่ยเหมือนกันนะก็จะทำให้ชีวิตที่อยู่ร่วมกันนั้นมีความสุขได้เพราะฉะนั้นนะหลักสาราณียธรรมเนี่ยสำคัญนะครับสำหรับคนที่อยู่กันเป็นคู่เป็นแม้จะเป็นกิ๊กก็แล้วแต่นะครับเป็นกิ๊กกันเนี่ยมันก็ต้องมีแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้สนับสนุนให้มีนะครับหมายถึงว่าเป็นคู่ครองคู่ชีวิตนะครับก็ควรมีเมตตากายมโนกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตากายกรรมสาธารณโภคี ศีลสามัญญตาและทิฏฐิสามัญญตาครับครับวันนี้ก็มาพูดคุยนะครับปรารภข่าวแล้วก็นำหลักธรรมในพระพุทธศาสนานะครับมาสนทนานะมานำเสนอครับมาแสดงก็ขอให้เพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับหน้าฝนเนี้ยก็พยายามอย่าให้โดนฝนนะครับรักษาสุขภาพให้แข็งแรงให้มีความสุขทั่วกันทุกท่านนะครับสวัสดี